อยากก้าวพ้นจากความเสียใจหรือว่าความผิดพลาดของตัวเองให้ได้สักทีต้องทำยังไง วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันใน Raise The Bar ค่ะ ในชีวิตคนเรานะคะเพื่อนๆมันก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องรู้สึก regret รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งรู้สึกอาย <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะคือบางทีเนี่ยการที่เราทำอะไรปั๊มๆเป๋อๆก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเขินอาย แล้วก็นำมาในความเสียใจไปที่สุดว่าเอ้ยฉันไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลยนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องแฟนเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนหรือว่ากับใครก็ตามนะคะ บางทีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะคือเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็เหมือนต้องมีความเสียใจอยู่แล้ว มันก็เป็นความรู้สึกที่เจ็บปวด แล้วก็ไม่มีใครอยากจะรู้สึกเลยนะคะ มันจะอกหักอะไรก็ตามเนาะเพื่อนๆมันทรมานนะคะ ให้เลือกได้ก็ไม่มีใครอยากรู้สึกเสียใจแบบนี้นะคะ แต่ว่าในด้านของนักจิตวิทยานะคะเขาก็มีบอกนะว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยเรื่องของความเสียใจหรือว่าความรู้สึก regret เนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ในมุมของจิตวิทยานะคะ เพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเสียใจเนาะแล้วก็เอาไปปรับปรุงในชีวิตของเรา แล้วก็การตัดสินใจอะไรบางอย่างของเราในชีวิตเนี่ยในอนาคตเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเราแค่รู้สึกเสียใจเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พอในการที่เราจะแบบต่อยอดไปทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ก็คงได้แต่เสียใจ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอามันมาเป็นข้อคิดหรือว่าเป็นข้อควรระวังในการใช้ชีวิต หรือว่าโอเคต่อไปนี้จะไม่ทำแบบนี้แล้วนะ เพราะว่าทำแบบนี้แล้วเรารู้ว่าเราจะ regret หรือว่ารู้สึกเสียใจกับมันนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ คือเราอาจจะมีความระมัดระวังในคำพูดของเรานะคะ เราอาจจะตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการทำแบบไหนมันจะทำให้เรารู้สึกเสียใจทีหลังอะไรแบบนี้นะคะ หากเราเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ทำแบบเมื่อที่พูดเมื่อกี้ <laughs> ยังไม่ได้เนาะ ก็คือยังไม่สามารถก้าวข้ามความเสียใจหรือว่าความผิดพลาดที่ตัวเองรู้สึกแย่กับมันเนี่ยได้ เรามีทางออกยังไงกันบ้างนะคะ อย่างที่พี่ลินยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือมันก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่เราสามารถจัดการได้เร็วแหละ แล้วก็เอามาเป็นข้อคิดว่าแบบโอเคครั้งหน้าจะไม่ทำแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆขึ้นบางทีเราก็ต้องมาหาเทคนิคหรือว่าหาวิธีการที่มันซับซ้อนมากขึ้นแหละเนาะในการจัดการกับตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมาหามุมมองจากนักจิตวิทยา หรือว่าคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญความรู้สึกนึกคิดนะคะ หรือว่าทางจิตวิทยากันเพื่อให้เห็นมุมมองต่างๆ หรือว่าทฤษฎีอะไรต่างๆที่เขาเนี่ยมีการเรียนรู้ถ่ายทอดออกมามากขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้เราขอหยิบมาจาก Dr. Robert Leahy นะคะ เป็นนักจิตวิทยาค่ะที่เป็นศาสตราจารย์ด้านคลินิกจิตวิทยาในจิตเวชศาสตร์ที่ Weill Cornell Medical College เป็นผู้เขียนหนังสือ If Only Finding Freedom from Regret คือเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ที่จะเข้าใจความเสียใจ แล้วก็ใช้ความเสียใจเนี่ยเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ดีขึ้น นอกจากหนังสือเนี่ยก็จะมีพอดแคสต์ด้วยนะคะ ที่เขาพูดถึงเรื่องของความเสียใจไว้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้พอดีขออนุญาตหยิบยกมาใช้ในการพูดคุยแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของความเสียใจนะคะ อันดับแรกความเสียใจคืออะไร ดร.โรเบิร์ตเนี่ยเขาก็บอกว่าความเสียใจเนี่ยมันคืออารมณ์หรือเป็นวิธีคิด หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างเลยนะคะ ที่เป็นแนวที่ทำให้รู้สึกว่าผิดหวังสำนึกผิด เศร้านะคะ เกี่ยวกับการกระทำที่เราเนี่ยกระทำหรือเราไม่ได้กระทำก็ได้ มันอาจจะเสียใจอะไรมาจากคนอื่น หรือว่าเรื่องราวอื่นที่เราไม่ได้เป็นคนกระทำเนาะหรือสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าหากเราทำหรือไม่ได้ทำมันจะเสียใจ หรือว่ามันจะทำให้เราเกิดเป็นความรู้สึกที่ผิดหวังขึ้นมานะคะ ซึ่งมันอาจจะดูแบบค่อนข้าง subjective นิดนึงเนาะเอาเป็นว่ามันคือความรู้สึกที่ทำให้เราเนี่ยเศร้าแหละเป็นอารมณ์นะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เราแบบ regret นั่นแหละนะคะ ไม่ว่าจะมาจากการกระทำที่เราอาจจะทำหรือจะไม่ได้ทำหรือเราอาจจะเสียใจที่เราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เขาก็มีการแบ่งประเภทความเสียใจด้วยนะคะ ซึ่งแบ่งออกมา simple มากๆนะคะ เขาแบ่งออกมาเป็น 2 แบบค่ะ คือความเสียใจแบบสร้างสรรค์ไอ้ความเสียใจมันจะมาสร้างสรรค์ได้ยังไงเนาะ ความเสียใจแบบสร้างสรรค์เนี่ยเขาบอกว่ามันหมายถึงความเสียใจที่เราเนี่ยสามารถดึงความรู้สึกนั้นเนี่ยมาใช้เป็นแรงผลักดันในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองได้นะคะ เช่น ความเสียใจในอดีตที่เอามาเป็นบทเรียนในอนาคตนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองนะคะ จากความเสียใจเหล่านั้น อันนี้เรียกว่าความเสียใจที่เรียกว่าสร้างสรรค์ ความเสียใจที่ไม่สร้างสรรค์นะคะ แน่นอนว่ามันคงเป็นตรงกันข้าม คือเสียใจอย่างเดียว จมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆแบบนั้นนะคะ จมอยู่กับความเสียใจ แต่ไม่ได้พยายามแก้ไข หรือหาสาเหตุ หรือว่าทำความเข้าใจอะไรกับมันนะคะ ก็คือจมอยู่กับความเสียใจนั่นแหละ แล้วก็หมกมุ่นไม่ก้าวไปต่อนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นหลาย ๆ เคสที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเคยเป็นนะคะ คือก็เสียใจแหละ แต่ว่าโอเค ก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันต่อ หรือบางทีมันเป็นความเสียใจที่หนักหนามากจนเราเนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามออกไปเลย อย่างเช่นการสูญเสียคนที่เรารักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยค่ะทางดรโรเบิร์ตเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงความเสียใจของเราเนี่ยให้มันเป็นความเสียใจที่เราสามารถเอามาเป็นพลังบางอย่างในการเปลี่ยนตัวเองนะคะ หรือว่าในการพัฒนาตัวเองแก้ไขปัญหาในอนาคตเนี่ยนะคะ มันก็มีวิธีการเรียนรู้ที่จะทำแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ เทคนิคแรกค่ะ คือดรเขาเนี่ยจะชอบคุยกับคนไข้แบบนี้นะคะ ว่าถ้าอย่างเช่นนะคะ เราชอบดื่มมากๆเลย ถ้าเป็นตัวคุณเองในอนาคตเนี่ยจะพูดอะไรหากคุณเนี่ยเป็นคนที่ดื่มหนักมากๆนะคะ ก็คือเอาง่ายๆคือ ถ้าเราเป็นตัวเราในอนาคตเนี่ยเราจะพูดอะไรกับตัวเอง ถ้าเราทำการกระทำแบบที่เราทำอยู่เนี่ยที่มันจะทำให้เราเสียใจเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเราในเวอร์ชันอนาคตเนี่ยมักจะฉลาดกว่า หรือเก่งกว่า หรือมีภูมิมากกว่าเราในปัจจุบันนะคะเขาก็เลยจะพยายามให้คนเราเนี่ยเห็นภาพว่าถ้าเราในเวอร์ชันอนาคต เราในเวอร์ชันที่โตกว่านี้เก่งกว่านี้ ฉลาดกว่านี้เนี่ยจะพูดถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ยังไงนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการกระทำที่อาจจะทำให้เรารู้สึกเสียใจได้ทีหลังนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นคอนเซปที่ดีเหมือนกันนะคะ เอาจริงๆ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดว่าเราตัวเองในอนาคตก็ได้ที่เราต้องจินตนาการมาเป็นแบบนั้น แต่ว่าเอาแค่ถามตัวเองก็ได้ว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ย3 ชั่วโมงข้างหน้าเราจะรู้สึกยังไง อีก 3 เดือนข้างหน้ารู้สึกยังไง อีก 3 ปีข้างหน้าเราจะรู้สึกยังไงกับการกระทำนี้ สมมติเราอยากลาออกจากงาน 3 ชั่วโมงรู้สึกยังไง รู้สึกดีใจค่ะ อีก 3 เดือนรู้สึกดีใจไหม มีงานหรือยัง ไม่แน่ใจ อีก 3 ปีมีเงินไหม ไม่รู้ อย่างเงี้ยนึกออกปะเพื่อน คือน่าจะมีทฤษฎีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับกฎ 10 วิ 10 ข้ออะไรนี้อยู่นะ 10 วิจะรู้สึกไง 10 นาทีรู้สึกไง 10 ชั่วโมงรู้สึกไง 10 ปีรู้สึกยังไง อะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือเขาเรียกว่าผลของการกระทำที่เราอาจจะลองคิดดูก่อนที่เราจะทำอะไร อันนี้คือดีมากๆ มันทำให้เราคิดก่อนว่าแบบเราจะเสียใจไหม เราจะเสียใจกับการตัดสินใจนี้ไหม การกระทำนี้ไหมของเรานะคะ ซึ่งคิดว่า apply ใช้ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆอ่ะต่อมาค่ะสำหรับคนที่ถ้าเป็นเคสแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ต้องมีสติพอสมควรที่จะสามารถทำแบบนั้นได้นะคะ คือมีสติที่จะคิดก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเราในอนาคตจะรู้สึกยังไง จะคิดยังไงนะคะส่วนในแบบที่2สำหรับคนที่เวลาเกิดเรื่องอะไรก็ตามที่มันแย่ๆหรือว่าเกิดเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกผิดพลาดเสียใจเนี่ยมักจะโทษตัวเอง แล้วก็จมอยู่กับความคิดของตัวเองละกันนะคะ คนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ทางด็อกเตอร์เขาก็อธิบายไว้ในหนังสือว่ามันเป็นความถ่อมตัวที่เราอะไม่สามารถปรับความคิดของตัวเองได้ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่อยู่ในประเภทนี้พี่คิดว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เวลาที่เขาเกิดเรื่องอะไรที่เสียใจหรือเคยทำอะไรผิดพลาดมาเขามักจะโทษตัวเองนะคะ คือข้อดีเขาอาจจะเป็นคนที่ถ่อมตัวอะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นข้อเสียได้ด้วยเหมือนกันเนาะเขาอาจจะบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนขี้แยและไม่สมควรได้รับอะไรเลย ฉันเป็นคน loser ฉันเป็นคนขี้แพ้อะไรอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยก็มีความแบบนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้แหละมันคือการจมอยู่กับความผิดพลาดความเสียใจของตัวเอง คือรู้แหละว่าเสียใจอะไรเงี้ย แต่ว่าโทษตัวเองนะคะ ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องค่อยๆ ปรับความคิดของตัวเองไปนะคะ โดยอาจจะเป็นการปรับโดยที่เริ่มเรียกว่าเห็นอกเห็นใจตัวเราเองก่อนนะคะ เห็นอกเห็นใจยังไง อย่างเช่น ฉันก็เป็นมนุษย์คนนึงเฉยๆนะ ฉันก็ทำความผิดพลาดได้ ฉันก็พูดอะไรแย่ๆได้ ฉันก็เสียใจได้ หรือว่าบางทีฉันก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันฉลาดนัก หรือบางทีแบบฉันโง่ <laughs> คืออาจจะต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเรามันก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง มันจะไปดีทั้งหมดได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ให้ความมั่นใจกับตัวเอง เรียกว่าเป็นการให้ energy positive อะไรเงี้ยกับตัวเองแล้วกัน ต้องเริ่มให้กำลังใจตัวเอง ให้ความเข้าใจตัวเอง ให้ความเมตตาปราณีกับตัวเองเยอะๆหน่อยนะคะก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็เป็นทั้งคอนเซปต์เนาะแล้วก็เป็นทั้ง opinion ด้วยที่มาพูดคุยกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยความเสียใจเนี่ยเกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้ว มันก็ไม่ใช่อะไรที่เราจะแบบว่าจัดการไม่ได้นะคะ มันก็มีทั้งเรื่องที่ก้าวข้ามผ่านไปได้ง่าย ๆ ยากหน่อย หรืออาจจะยากมากๆเลยนะคะ ในการดิวกับเรื่องของความเสียใจเนาะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีกำลังใจนะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้ฟังวันนี้ไปก็น่าจะมีไอเดียอะไรในการที่จะเอาไปปรับในการฟื้นฟูจิตใจของตัวเองให้กำลังใจตัวเองหลังจากนี้เนาะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีพลังในการใช้ชีวิตที่เป็นพลังบวกนะคะ คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแหละอะไรที่แบบว่าเรามองไปในแง่บวกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มักจะนำสิ่งที่บวกๆเข้ามาหาเราเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังดิวกับความเสียใจนะคะ แล้วก็ใครที่ยังดิวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฮึบๆนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะ ลองเอาไปใช้แล้วก็ฟังพอดแคสต์ Raise The Bar ไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีมุมที่ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะโอเค ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้ากับ Raise The Bar เหมือนเดิมขอบคุณค่ะ